Olight โปรโมชั่นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็จะเริ่มต้นเปิดตัวในเว็บไซต์ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนนะครับ แต่ว่าซื้อสั่งกันก็แล้วแต่ระดับของสมาชิกที่เข้าไปสั่งนะครับ ถ้าเป็นระดับสูงๆแบบระดับเหล็ก copper หรืออะไรขึ้นไปเนี่ย ก็จะสั่งซื้อได้เร็วกว่าสมาชิกใหม่นะครับ ซึ่งวันเวลารายละเอียดโปรนะครับ ผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นไฟฉายขนาดเล็กนะครับ หรือว่าไฟฉายห้อยพวงกุญแจ ซึ่ง ครบรอบ 18 ปี Olight นะครับ ในเดือนก่อนๆที่ผ่านมาก็เคยเปิดตัวเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าในเดือน กรกฎาโปรกรกฎานี้ก็จะมีเจ้าตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ กติกาก็อาจจะเป็น สั่งซื้อของในเว็บไซต์นะครับ ผ่าน Link ข้างใต้ที่ผมให้ไว้เนี่ย แล้วเขาก็จะมีแถมเจ้าตัวนี้ตามยอด หรือว่าจะเป็นแลกซื้อหรือไม่ก็จะเป็นไปกดซื้อกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็มารีวิวให้ดู ชื่อรุ่นคือ i18 i18 นะครับ Exclusive for Olight 18th Anniversary นะครับ ครบรอบ 18 ปี Olight เป็นไฟฉายขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับผม รหัสแท็กก็จะเป็น i18 Brass นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัวนี้ก็เป็นทองเหลืองนะครับ เปิดกล่องมาข้างในเราจะเจอกับ แท็กกระดาษนะ เป็นคำขอบคุณนะครับสำหรับการเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Olight นะครับ แล้วก็สิ่งนี้เราจึงทำออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีใช้งานคร่าวๆ คือเปิดพอร์ตชาร์จ เสียบชาร์จกำลังชาร์จเป็นสีแดงนะครับ charging done charging หรือ charge complete แล้วก็เป็นสีเขียวนะครับ เป็นคำแนะนำง่ายๆ ตัวไฟฉายก็จะมาในกล่องกระดาษ แล้วก็จะมีโฟมกันกระแทกพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ ซึ่งเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เป็น แบบ built-in นะครับ ก็คือแบตเตอรี่ฝังในนั่นเองเนาะ ซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสะดวกกับไม่ค่อยสบายใจเรื่องแบตเตอรี่ฝังในเท่าไหร่ แต่ผมต้องบอกว่าไฟฉายบางตัวนะครับ แล้วก็หลายๆรุ่นของ Olight เนี่ยเขาออกแบบแบบนี้ เพราะว่าตัวไฟฉายเองเนี่ยมันถูกออกแบบแล้วก็วิจัยค้นคว้าทดลองมาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัวมันนะครับทำให้ประสิทธิภาพที่มี ทำออกมาได้ดีแล้วก็สูงสุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ขนาดก็จะเล็ก ในกล่องจะมีคู่มือการใช้งาน แล้วก็ตัวดูดความชื้นพร้อมกับ accessory ซึ่งในกรณีนี้น่าจะเป็นสายชาร์จ USB นะครับ น่าจะเป็น USB-C ไซส์เล็กๆนะครับตัวเล็กๆแบบนี้ ซึ่งถ้าใครมีสายชาร์จ USB อยู่แล้วนะครับ จะเป็น A ไป C แบบนี้ หรือว่าจะเป็น C ไป C ก็ได้เหมือนกันนะครับ C to C A to C ก็ได้หมดนะครับ ชาร์จได้เลย ใช้หัวชาร์จกับสายชาร์จโทรศัพท์แบบ 5 โวลต์ที่เป็น Android กับ iPhone Series 15 ขึ้นมาเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ชาร์จได้เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นคู่มือแนะนำการใช้งาน แล้วก็เป็น Safety Warning ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขสากลเรื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตามนี้เลย ส่วนตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะมาเป็นลักษณะเป็นไฟฉายห้อยพวงกุญแจนะครับที่มีขนาดถือว่าค่อนข้างใหญ่กว่าทั่วๆไปนะครับโดย Olight เองเขาจะมีไฟฉายไซส์ประมาณนี้อยู่ประมาณ 2-3 รุ่นนะครับด้วยกันก็คือเป็น i1R i1R2 แล้วก็ i1R Pro นะครับแต่เขาก็จะเลือกเรียก ชื่อต่างๆกันไปอย่างเช่นเป็น i15 i16 i17 18 นะครับแล้วแต่ปีก็คือเป็นการเอา i1R Pro นะครับมาอัปเกรดแล้วก็เปลี่ยนบางทีเรียก iMOS บ้างเรียกIXV นะครับคือ i15 i16 i17 นะครับซึ่งใน การก่อตั้ง Olight นะครับในโลกเนี่ยเขาก็จะมาถึงปีที่ 18 แล้วนะครับเพราะฉะนั้น Olight เองเขาก็เลยออกไฟฉายชื่อรุ่นว่า i18 ออกมาเป็นการเอา i1R Pro นะครับหรือว่า i1R2 นี่แหละนะครับเอามา เปลี่ยนชื่อรุ่นแล้วก็เปลี่ยนดีไซน์นะครับครบรอบ 18 ปีก็คืออาจจะเป็นไฟฉายแจกสำหรับสมาชิกพิเศษหรือว่าตามเงื่อนไขกิจกรรมพิเศษแล้วแต่แต่ละเดือน ซึ่งตัวไฟฉายเองก็เห็นได้ชัดเลยว่ามีขนาดที่ compact เล็กนะครับแล้วก็ มีหน้าตาที่ดูเหมือนกระสุนหรือลูกจรวดเลยนะเท่ๆแบบนี้เลย เราลองมาชั่งน้ำหนักดูนะครับมาดูดีไซน์กันแล้วเดี๋ยวมาดูการใช้งานกัน ด้วยนะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าตัวเขาทำด้วย brass นะครับหรือว่าทองเหลืองนั่นเองเนาะ50 กรัมเลยนะตัวเล็กแค่นี้นะครับใหญ่กว่า i1R Pro นะครับอยู่ประมาณหนึ่งเลยขนาดก็ถือว่า ใหญ่แหละนะแต่ว่ามันก็สวยนะครับผิวมันก็เป็นดู antique bronze ดี ส่วนความยาวเฉลี่ยคร่าวๆนะครับผมวัดเฉพาะตัว body ไฟฉายนะอยู่ที่ 5.2 เซนติเมตรนะครับ52 มิลถ้าเป็นนิ้วก็ประมาณ2นิ้วถ้ารวมห่วงด้วยก็เกือบจะ6เซนนะครับประมาณเกือบจะ2นิ้วครึ่ง 2.4 นิ้ว น้ำหนัก50 กรัมหนักนะครับน้ำหนักหนักเลยแหละแต่ตัวเล็กแค่นี้นะมีน้ำหนักเยอะเพราะว่าตัว brass หรือว่าทองเหลืองเองเนี่ยมันเป็นโลหะที่มีความหนาแน่นสูงนะครับแล้วก็มีมวลที่มากทำให้น้ำหนักมากไปด้วยเราลองมาดูส่วนด้านบนของตัวหน้า bezel หรือว่าหน้ากระบอกไฟฉาย เราจะเจอกับ LED นะครับอยู่ข้างในเป็น LED ที่มี ความ ลึกอยู่ข้างในนะครับใต้ Optical แบบ TIR ซึ่งจะช่วยทั้งกระจายและรวมแสง ส่วนหน้า bezel จะมีขอบยกขึ้นมานิดหน่อยทำให้ป้องกันการเสียหายจากการตกกระแทกนะครับซึ่งห้อยกับกุญแจบ้านกุญแจรถบางทีก็กระทบกระแทกกับตัวกุญแจเองบ้างหรือว่าทำหล่นบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา ตัวนี้ยังมีผิวที่เป็นลักษณะคือดูเก่าๆนะครับซึ่งเป็นความตั้งใจของผู้ผลิตเลยเขาจะใช้ทองเหลืองผลิตออกมานะครับจากนั้นก็นำไปทำสีรมดำหรือทำ tarnish นะครับให้มันเกิดความหมองคล้ำจากนั้นก็เอาไปเขย่านะครับใน stone wash อีกทีหนึ่งซึ่งเราก็จะเห็นว่าผิวของเขาจะมีลักษณะเป็น คล้ายๆเป็นคราบดำๆติดอยู่ในร่องนะครับแล้วผิวก็จะดูเก่าๆโดยตั้งใจนะเราจะเห็นเนี่ยดำๆตรงนี้นะครับ mark สัญลักษณ์เป็นตัว I แล้วก็ 18 พร้อมกับเป็นตัว O แล้วก็มีวงแหวนเหมือนดาวเสาร์นะครับเหมือน Saturn ก็เป็นกิมมิคของเขา แล้วก็มีชื่อยี่ห้อ Olight นะครับ ส่วนหัวตรงนี้นอกจากจะเป็นร่องระบายอากาศแล้ว ใช้จับหมุนด้วยนะครับ แล้วก็ยังเป็นดีไซน์ด้วยนะครับ ตัวของ body ก็จะมี gap ตรงนี้นะครับ ซึ่งทำให้ตัวอุปกรณ์สามารถจะหมุนเพื่อเปิดปิดนะครับได้สะดวกด้วย ซึ่งการเปิดปิดก็จะมีด้วยกัน 2 ระดับด้วยกันนะครับ หมุนระดับแรกก็จะเป็นระดับที่ low กว่า แล้วหมุนไปอีกก็จะเป็นระดับที่ high ขึ้นนะครับ มี 2 ระดับแค่นี้ไม่มี strobe ไม่มี memory นะครับ ถึง low ก่อนแล้วค่อย high นะครับ จะเป็นหมุนหัวก็ได้ หรือว่าจะเป็นหมุนตูดก็ได้แล้วแต่นะซึ่งการหมุนก็ทำได้ smooth มากๆนะครับ ท่อท้าย body หรือว่าตัวที่เป็นจุดที่เราใช้มือบิดเนี่ยนะครับ จะเป็นกลีบขึ้นมาเป็นคล้ายๆกับ revolver หรือว่าเป็นร่องของกระสุนนะครับ ซึ่งอันนี้เวลาเราวางเนี่ยมันจะช่วยกันกลิ้งได้ประมาณหนึ่งด้วย อีกอย่างนึงก็คือมันกันลื่นนะครับ แล้วก็ดีไซน์ก็ดูแบบมีกิมมิคขึ้นมา ส่วนท้ายจะมี mark บอกอีกนะครับว่าหมุนมาทางซ้ายแบบนี้ก็คือ off ปิด หมุนมาตรงกลางจนกว่าจะติดก็คือเป็น low ก่อน แล้วหมุนไปทางขวาอีกก็เป็น high นะครับ ตามลำดับเลย มี split ring นะครับ หรือว่าห่วงสำหรับแยกเป็นห่วงเกี่ยวกับพวงกุญแจห้อยคอ หรือว่าจะติดกับกุญแจบ้านกุญแจรถนะครับ ห้อยเป็น tag อยู่นอกกระเป๋าอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราใช้งาน ส่วนการชาร์จก็เพียงแต่คลายหัวออกมาให้สุดนะครับ เราจะเจอกับช่องพอร์ต USB Type C พร้อมกับ O-ring 1 วงนะครับ เป็น O-ring ที่ป้องกันน้ำและฝุ่น ขณะชาร์จเราก็สามารถจะเสียบชาร์จเข้าไปในพอร์ตได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวหัวเองยังมีสปริงช่วยโหลดกันหัวมันหลุดหายด้วยนะครับ คือเราจะปิดเราก็ต้องดันสปริงเพื่อกลับเข้ามาแล้วก็หมุนนะครับ เดี๋ยวเราลองชาร์จดูนะครับผม การทำการชาร์จก็เพียงแต่นำสายไปเสียบกับแหล่งพลังงานจะเป็น power bank นะครับ ไฟรถไฟจากคอม หรือว่าจะเป็นไฟบ้านก็ได้นะครับ จากนั้นก็นำสาย Type C ที่มีนะครับ เสียบเข้าไปที่พอร์ตตรงนี้เลย ทันทีที่เราเสียบเข้าไปสุดนะครับ ตอนกำลังชาร์จอยู่หรือว่า charging มันจะเป็นสีแดงนะ เต็มแล้วเขียว เราก็ดึงปลั๊กออกนะครับ เราก็ใช้งานได้ด้วยการทำแบบนี้ชุบนะครับ ส่วนแสงนะครับ ผมคงไม่ได้ถ่ายให้ดูช่วงกลางคลิป แต่ไปดูท้ายคลิปเอาเองได้เลยว่าแสงขนาดใช้งานมันเป็นยังไงนะครับ สเปคคร่าวๆของเขาก็คือมีค่า Candela อยู่ที่ 580 CD แสงไกลสุดอยู่ที่ประมาณ 48 เมตรนะครับ กันน้ำและฝุ่นอยู่ที่ IPX8 ตกกระแทกอยู่ที่ 1.5 เมตร หรือว่าเมตรครึ่งนะครับ มิติความยาวที่วัดคร่าวๆตะกี้ก็คือเป็น 51.3 นะครับ ผมวัดได้ 52อะเนาะ มิลนะครับ ก็คือเป็น 5.2 เซนติเมตรโดยประมาณ แต่ถ้าเป็นนิ้วก็ประมาณ 2 นิ้วหน่อยๆนะครับ แล้วก็น้ำหนักประมาณ 51 กรัม หรือว่า 1.8 ออนซ์นะผมวัดจริงๆชั่งได้ 50 กรัมตะกี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟฉายขนาดเล็กที่มีน้ำหนักเยอะเพราะเป็น brass นะครับ เป็นทองเหลืองนั่นเองเนาะ มันก็จำเป็นนะครับ เพราะตัวทองเหลืองเองมันมีมวลที่ค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็แน่นมากๆทำให้น้ำหนักของตัวไฟฉายก็มีมากไปด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ หมุนจึ๊บ1ส่วนความสว่างนะครับ โหมด Low อยู่ที่ 5 lumens เปิดได้ 12 ชั่วโมง โหมด High 180 lumen เปิดได้ 23 นาทีนะครับ แล้วแบตก็หมดเราก็ต้องชาร์จใหม่นะครับ โอเคนะ ก็หวังว่าจะ ถูกใจกันนะครับ แล้วก็ในซีรีส์ผมยังมี เจ้า i1R i1R2 i1R Pro นะครับ แล้วก็ชื่ออื่นๆที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งผมก็แทรกไว้ใน card เด้งขึ้นมา pop up ตรงมุมตรงนี้อยากจะดูกันก็คลิกเข้าไป หรือไปดูย้อนหลังใน playlist Olight ก็ได้นะครับ ก็ไปดูกดคลิกกันได้เลยย้อนหลังก่อนหน้านี้บางรุ่นบางสีไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็น เวอร์ชั่นพิเศษที่ทำออกมาครบรอบ 18 ปีนะครับ มีช่วงสั้นๆหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ บางทีบางคนมองว่าแบต built-in มันอาจจะเสียนานๆไปใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็อย่างน้อยก็เป็นพวงกุญแจห้อยสวยๆได้นะครับ สวยมากนะตัวนี้นะครับ i18 ออกมาตั้งหลายเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าผมมีโอกาสได้รีวิวในเดือนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าจะหาซื้อกันก็ลองตามโปรโมชั่นและ Link ข้างใต้คลิปผมให้รายละเอียดทั้งวันเวลาเริ่มโปรนะครับ เริ่มเมื่อไหร่จบเมื่อไหร่ Link ก็มีนะครับ ส่วนราคาผมก็อาจจะ ให้ตามเข้าไปดูใน Link เลย เพราะว่าบางทีมันมีช่วงโปรราคามันปรับไม่เท่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้า ท้ายคลิปก็ลองไปดูแสงกันแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม เราเจอกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดี hebi raiden out
i18 นะครับ เราลองมาดูแสงเขากันนะ นี่ก็เป็นแถวๆโรงรถผม ซึ่งในกล้องนี่มันจะสว่างกว่าความเป็นจริงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวกล้องมันปรับแสงอัตโนมัตินะครับ เราก็จะเห็นว่าผมเปิดแล้วมันก็จะมีรายละเอียดประมาณหนึ่ง นี่คือระดับ low 5 ลูเมนนะครับ หมุนไปอีกนิดนึง นี่เป็น 180 ลูเมนนะครับ สว่างกว่าไฟแฟลชมือถืออีกนะตรงกลองนี้นะ ย้อนแสงหน่อยๆนะครับ เห็นรายละเอียดข้างใต้ลิ้นชัก ตรงนี้ไม่ใช่ลิ้นชักสิบันได นะครับส่องไปอ่ะลองมาดูส่วนที่มืดบ้างตรงนี้ก็ค่อนข้างมืดอยู่นะ นี่เป็น ปิดนะครับ เปิดระดับ low แล้วก็เปิดระดับ high ครับ ถือว่าเป็นไฟฉายที่แสงกว้างพอสมควรเลยนะ แล้วก็ถ้าใช้งานส่องอะไรที่มันไม่ไกลมากนะครับ ทะลุไปถึงนู่นเลยเนาะเห็นไหม นะครับ ลองดูว่า เนี่ยอันนี้ระดับ low แล้วก็ off ปิด นี่มองแบบนี้ไม่เห็นมืด ระดับ low แล้วก็ high ครับ เปิดมาอาจจะมีลูกแมวแอบอยู่ก็ได้เนาะ นะครับ ตัวเล็กแค่นี้แหละแต่สว่างเวอร์วังเลย ใช้ได้อยู่นะครับ ดูสิ ในท่ออะไรอะไรเงี้ย ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันสว่างมาก ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันพกสะดวกครับ แล้วก็ชาร์จง่ายด้วย เพราะว่าถ้ามีที่ชาร์จมือถือก็ชาร์จเจ้าตัวนี้ได้เลยครับ